ชาฮาร์เบอร์นะคะให้บริการขนถ่ายสินค้าทางทะเลประเภทเทกองสินค้าทั่วไปและคอนเทนเนอร์ค่ะมีประสบการณ์ในการทำงานกว่า 25 ปีนะคะโดยท่าเรือสามารถรองรับเรือขนาดตั้งแต่ 70,000 ถึง 120,000 เดดเวทตันรองรับเรือสินค้าได้พร้อมๆกันถึง 6 ลำและยังมีเครื่องมือและระบบปฏิบัติการอย่างทันสมัยทำให้มั่นใจค่ะว่าผู้ใช้บริการจะได้รับการบริการอย่างมีมาตรฐานโดยมืออาชีพสำหรับท่าเรือศรีราชาฮาร์เบอร์ค่ะกลับมาดูนะคะตลาดหุ้นไทยล่าสุดดัชนีบวกไป 8.47 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,624.27 จุดมูลค่าการซื้อขาย 2,925 ล้านบาทค่ะ
มาดู10อันดับ
มูลค่า
ซื้อขายสูงสุด
ค่ะอันดับที่ 1 เป็นหุ้นน้องใหม่นะคะบริทาเนียนะคะจำกัดมหาชนหรือว่าอักษรย่อในตลาดหุ้นก็คือ BRI นะคะ BRI นะคะเขาจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ก่อสร้างหมวดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในวันนี้นะคะโดย BRI เป็นบริษัทแกนนำหลักของ Origin Property จำกัดมหาชนนะคะราคา IPO ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 10.50 บาทนะคะส่วน PE ratio เนี่ย 17.52 เท่าค่ะล่าสุดนี้นะคะบวกไปอยู่อันดับที่1นะคะอยู่บวกไป30สตางค์ค่ะอยู่ที่ 10.80 บาทสตางค์ยืนเหนือจองได้30สตางค์นะคะอันดับที่2 GPSC ค่ะบวกไป1บาทอยู่ที่ 79.50 บาท อันดับที่3 EA นะคะ25สตางค์ค่ะอยู่ที่ 93.25 บาทสตางค์อันดับที่4ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ 37.25 บาทสตางค์อันดับที่5 KBank ค่ะ บวกไปบาท50อยู่ที่138บาทอันดับที่6ปูนซีเมนต์ไทยบวกแรงนะคะ4บาทอยู่ที่380บาทอันดับที่7ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะบวกไป1บาทอยู่ที่123บาทอันดับที่8 เจมาร์ทวันนี้ลงไป50สตางค์นะคะอยู่ที่ 53.50 บาท และอันดับที่9นะคะ Triple I ค่ะบวกไป30สตางค์นะคะ Triple I Logistics นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ Triple I Logistics บวกไป10สตางค์อยู่ที่ 14.50 บาทนะคะและอันดับที่10กันกุลค่ะวันนี้บวกขึ้นมา10สตางค์นะคะอยู่ที่ 5.15 บาทสตางค์ค่ะ
ครับ ตกลงว่าไม่ได้คืนนะครับ25จุดไปที่ หายไปเมื่อวานนี้ที่ลงไป
ค่ะ
วันนี้ก็บวกยังไม่แรงมากเพราะว่าก็ยังกังวลอยู่
ใช่
กลัว after shock สำหรับโอไมครอน
ค่ะ
เดี๋ยวมาอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ผลกระทบนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบลงทุนแบบถนอมเนื้อถนอมตัวก็แนะนำนะครับ ใครที่เสียไป25จุดเมื่อวานนี้วันนี้บวกขึ้นมา8จุดบอกโอ้ยฉันยังไม่ได้ทุนคืนเลย ไม่รู้กำไรเนี่ยกำไรที่หายไปยังไม่ได้กลับมาเลย ก็มองโลกในแง่แบบดีนิดนึงขึ้นมาให้เราขายก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
คนที่มีกำไรแต่ว่าส่วนใหญ่นักลงทุนที่คุยกันนะครับก็จะประเมินสถานการณ์ถูกกำหนดกลยุทธ์ได้ถูกในช่วงนี้ คือขึ้นมาเนี่ยไม่รู้แหละพอมีกำไรเล็กๆน้อยๆ พอได้ค่ากับข้าว
ค่ะ
ก็จะขายหุ้นออก แต่ถ้าลงมาแรงๆก็จะซื้อ อย่างเมื่อวานนี้ก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้แต่ว่าเวลาลงแรงๆก็ผมก็จะเตือนนะ ว่าเวลาลงเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนช้อนซื้ออย่างเมื่อวานนี้ก็แบบลงมาม้วนเดียวนะ
ค่ะ
คือตั้งแต่เปิดตลาดก็ลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็มาเร่งคืนมาฟื้นมานิดหน่อยเท่านั้นเอง ที่แรกลงไปพักสักร่วมๆ30 จุดมั้ง
ค่ะ
แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะฮะเหลือ25 จุด มันต้องบอกว่าเวลาวิกฤตนะบางเห็นแดงไม่ได้เห็นแดงเข้าใส่เลย บางทีก็แดงก็ต้องรอดูเหมือนกันนะไฟแดงนะตามสี่แยกเขาบอกให้หยุดนะ นั่นตัวแดงๆไม่ใช่ว่าเราฝ่าไปเลยสวนไปเลย บางครั้งถูกบางครั้งก็ผิดแต่เพื่อความมั่นใจก็รอดู สัญญาณให้ชัดเจนว่าเอ๊ะจะเป็นการปรับฐานระยะสั้นหรือเปล่า ซึ่งอย่างรอบนี้เนี่ยเราก็ฟันธงไม่ได้นะว่า มันตอบรับซึมซับรับข่าวโอไมครอนไปหมดแล้ว
ค่ะ
ยังครับ
อืม
มาดูสถานการณ์แต่ว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ รู้สึกว่า ชะลอลงแล้วอยู่ระดับหมด
ค่ะ
3,000 เนี่ย
2,000 กว่าค่ะ
หลายวันแล้วนะ
วันนี้ 2,000 กว่าค่ะ น่าจะ 2,476 รายค่ะแต่ว่าเสียชีวิตยังสูงนะคะ32
ก็ต่ำกว่า
รายค่ะ
ครับก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยืนอยู่ทรงตัวระดับต่ำกว่า 3,000 มาหลายวันแล้วนะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่ามันเริ่มจะคลายตัวแต่ว่าไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยนะครับ เกือบ 3,000 รายเนี่ย 2,400 กว่ารายก็ถือว่ายังเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เข้ามาถามถ่ายผมก็น่าจะเป็นสัปดาห์
เดี๋ยวนะคะสัญญาณคุณสุนันท์มีปัญหานิดนึงเดี๋ยวให้ติดต่อกลับมานะคะแต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะคะเรามาดูกันนิดนึงนะคะล่าสุดก็บวกไป 9.05 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,624.85 จุดมูลค่าการซื้อขาย 7,556 ล้านบาทนะคะก็วันนี้นะคะดูทิศทางแล้วก็คง rebound กลับขึ้นมาได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้เท่ากับที่เมื่อวานปรับตัวลดลงไปเพราะว่ายังกังวลเรื่องของโอมิครอนไม่ใช่แค่ทั่วโลกนะคะแล้วก็เฉพาะในส่วนของบ้านเราเองที่ก็กระทรวงสาธารณสุขก็แถลงแล้วว่าพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนรายแรกในประเทศไทยที่ไม่ได้เดินทางไปจากต่างประเทศเพราะก่อนหน้านี้นะคะที่ติดไป 63 รายเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเดินทางจากต่างประเทศเข้ามาในไทยพร้อมกับเชื้อโอมิครอนนะคะแล้วก็สามารถสกัดได้ที่ทางสนามบินหลังจากที่เขามีการเดินทางเข้ามาแต่ว่าสำหรับผู้หญิงรายนี้เนี่ยนะคะสามีเป็นนักบินแล้วก็บินไปแล้วก็มีเชื้อโอมิครอนมานะคะเพราะฉะนั้น ผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่ติดเชื้อโอมิครอนในประเทศไทยโดยที่ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วก็ท่านั้นเนี่ยก็เลยเกิดความกังวลขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่เทศกาลในช่วงปลายปีปีใหม่นี้นะคะจะต้องมีการจัดงานเข้าดาวงานปีใหม่ต่างๆเนี่ยก็ต้องดูว่าภาครัฐเองเนี่ยนะคะจะมีมาตรการความเข้มข้นออกมาเพื่อที่จะสกัดโอมิครอนหรือไม่แต่ว่าในสัปดาห์นี้การประชุมสบคก็ต้องจับตาเรื่องของการยกเลิกนะคะสำหรับ ผู้เดินทางชาวต่างชาติที่จะเข้ามาในไทยหรือรวมถึงคนไทยที่จะเดินทางเข้ามานะคะ Test and Go อาจจะถูกยกเลิกแล้วก็นำเรื่องของ State Quarantine กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มาตรการที่มันจะมีความเข้มข้นขึ้นก็ทำให้หลายฝ่ายนั้นกำลังรอคอยนะคะที่ประชุมสบคที่จะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กำลังรอดูกันนะคะว่าจะมีการยกเลิกการจัดงานเข้าดาวหรือเทศกาลปีใหม่ต่างๆด้วยหรือไม่เพราะตอนนี้ในหลายๆจังหวัดนะคะที่เขาก็มีการจัดงานเนี่ยก็เขาก็มีการยกเลิกไปแล้วถ้าหากว่ามีมาตรการในการควบคุมดูแลเนี่ยได้ไม่เข้มข้นพอนะคะเพราะตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังเรื่องของโอมิครอนแล้วค่ะแล้วก็ปัจจัยที่ในส่วนของตลาดหุ้นยังต้องติดตามกันต่อด้วยนะคะพรุ่งนี้ค่ะการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะคะที่หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่ากนง.น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 0.5% ต่อไปค่ะ อย่างทางด้านของกลุ่มงาน Global Market ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะเขาก็มองว่าที่ประชุมกนง.ในวันพรุ่งนี้น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5% เนื่องจากธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลักขณะที่เงินเฟ้อด้านอุปสงค์ของไทยและการเริ่มปรับนโยบายการเงินเข้าสู่ภาวะปกติของธนาคารกลางหลายแห่งยังไม่สร้างแรงกดดันในเวลานี้นะคะนอกจากนี้ค่ะตลาดอาจลดความเสี่ยงท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์ทั่วโลกและผลกระทบต่อการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและรวมถึงนะคะอีกหลายหน่วยงานเนี่ยประเมินไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะปี 2565 สำหรับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของบ้านเรามีหลายหน่วยงานประเมินนะคะว่ากนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5% เนี่ยตลอดทั้งปีหน้าปี 2565 เลยในขณะที่ฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยเฟดเองก็ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะอย่างน้อย 3 ครั้งในปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็จะเริ่มสวนทางกันแล้วในฝั่งของสหรัฐปรับขึ้นแต่บ้านเรานั้นคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะคะด้วยสภาพเศรษฐกิจของบ้านเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเราก็น่าจะยังไม่น่ากังวลต่อไปนะคะเพราะว่าดูจากหลายเสียงที่ประสานกันออกมาแล้วเนี่ยประเมินแล้วนะคะที่ทางอัตราดอกเบี้ยไทยเราน่าจะยังคงที่แบบนี้ต่อไปจนถึงปีหน้าค่ะเอาละค่ะกลับมาดูหุ้นหนึ่งตัวกันนะคะสำหรับ Jasmine นะคะ International หรือว่า Jazz นั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ใช้ Cash Balance ระดับที่ 1 เป็นวันแรกที่ทางตลาดหลักทรัพย์ประกาศให้ใช้นะคะก็ปรับตัวลดความร้อนแรงลงไป 0.56% ปิดตลาดไปที่ระดับราคา 3 บาท 40 สตางค์นะคะ หรือว่าลดลงไป 20 สตางค์ค่ะ โดยทาง JAS เองนะคะ นอกจากถูกใช้ cash balance ระดับที่ 1 แล้วเนี่ย นักวิเคราะห์เองก็ประเมินว่าเป็นลักษณะของ Sell on Fact ด้วยนะคะ เพราะว่าก็มีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับตัว Jasmine International นะคะ อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการบริหารของบริษัท JAS เองก็มีมติอนุมัติเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชีสำหรับการบันทึกมูลค่าที่ดินและอาคารจากราคาทุนให้เป็นการตีราคาใหม่ รวมทั้งการบันทึกมูลค่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเพื่อให้งบการเงิน สะท้อนมูลค่ายุติธรรมปัจจุบันมีผลวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะคะ ก็น่าจะส่งผลให้ Jasmine นั้นมีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นก็สะท้อนรับข่าวนี้ไปแล้วนะคะ ส่วนกระแสข่าวอื่นนะคะที่ออกมาอย่าง Advanced Info Service จะเข้าซื้อหุ้น Jasmine จากผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนื่องจากมีธุรกิจที่เอื้อประโยชน์ต่อกันรวมถึงคาดว่าจะมีความคืบหน้ายุติข้อพิพาทระหว่าง Jasmine Submarine Telecommunication ที่ Jazz ถืออยู่ 100% กับบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะ ก็อันนี้ยังต้องตามต่อนะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่นักลงทุนยังต้องจับตากันต่อไปว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของนักลงทุนเองก็ติดตามข่าวสาร แล้วก็ระมัดระวังการลงทุนให้ดีนะคะ เพราะว่าการติด cash balance ระดับที่1เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเตือนนักลงทุนให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ระมัดระวังกันเพิ่มมากขึ้นสำหรับการลงทุนด้วยนะคะเอาละค่ะกลับมาดูนะคะ ตลาดหุ้นไทยล่าสุดค่ะ เราบวกไป 8.12 จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ 1,623.92 จุด มูลค่าการซื้อขาย 1,162 ล้านบาทค่ะ มาดู 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่ 1 เป็น GPSC ค่ะ บวกไป2บาท25 สตางค์อยู่ที่ 80 บาท 75 สตางค์กลุ่มโรงไฟฟ้านี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะมาแรงในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ โดยตัว EA เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะนำโด่งเลยนะคะ รถไฟฟ้าโรงไฟฟ้าทั้งหลายค่ะ อันดับที่ 2 BRI นะคะบริทาเนียหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าเทรดในตลาดในวันนี้วันแรกนะคะ ก็บวกไป 30 สตางค์อยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ค่ะ อันดับที่ 3 EA นะคะ บวกไป 25 สตางค์อยู่ที่ 93 บาท 25 สตางค์ อันดับที่ 4 SCB ค่ะ บวกไป 1 บาทอยู่ที่ 123 บาท อันดับที่ 5 KBank นะคะ บวกไปบาท 50 อยู่ที่ 138 บาท อันดับที่ 6 ปตท. ลงไป 25 สตางค์อยู่ที่ 37 บาท อันดับที่ 7 RCL ค่ะ บวกไป 3 บาทอยู่ที่ 46 บาท 25 สตางค์ และอันดับที่ 8 Delta ค่ะ บวกมา 6 บาทอยู่ที่ 406 บาท อันดับที่ 9 BJC นะคะ ลงไป 50 สตางค์อยู่ที่ 30 บาท 50 สตางค์ และอันดับที่ 10 ค่ะ ปูนซีเมนต์ไทยนะคะ บวกไป 3 บาทอยู่ที่ 79 บาทค่ะวันนี้ก็น่าจะเคลื่อนไหวในแดนบวกแล้วก็อย่างที่บอกในต้นรายการว่ารอผลการประชุมของคณะรัฐมนตรีวันนี้ด้วยนะคะ เรื่องของมาตรการของขวัญปีใหม่ที่แต่ละกระทรวงเนี่ยก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะซึ่งก็หลายฝ่ายคาดว่าจะเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้ได้นะคะโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงการคลังนะคะที่หลายฝ่ายมองไปที่เรื่องของเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเฟส 4 ต่างๆนะคะที่น่าจะมาต่อยอดตรงนี้นะคะเดี๋ยวต้องรอดูกันค่ะว่าที่ประชุมครม.จะอนุมัติออกมาอย่างไรกันบ้างนะคะและจะช่วยทำให้ดัชนีนั้นยืนในแดนบวกไปได้จนปิดตลาดหรือไม่และจะเอาคืนเมื่อวานนี้ที่ลงไป 25 จุดได้หรือไม่ในช่วงบ่ายก็คงมารอลุ้นกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ